สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อนุสุคนปานแดงค่ะ มาจากโรงเรียนบางประกอบวิทยาคมค่ะ ในวันนี้ค่ะจะมาสอนเรื่องของการอ่านวรรณคดีเบื้องต้นสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะสำหรับจุดมุ่งหมายในการอ่านวรรณคดีค่ะ วิทย์ศิวะสริยานนท์ค่ะจำแนกไว้ว่าผู้อ่านวรรณคดีมักจะมีจุดมุ่งหมายต่างๆกันดังนี้ค่ะ ประการแรกค่ะ อ่านเพื่อความเพลิดเพลินอารมณ์ค่ะ ประการที่2ค่ะ อ่านเพราะว่าเป็นเรื่องที่ถูกกับนิสัยและชีวิตของตนค่ะ ประการที่3ค่ะ อ่านเพราะชอบว่าเป็นเรื่องที่แปลกและต่างกับที่ตนเคยประสบค่ะ ประการที่4 อ่านเพื่อเพ่งเล็งข้อเท็จจริงเหมือนอ่านตำราค่ะ ประการที่5 อ่านเพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ชีวิตค่ะ และประการที่6ค่ะ อ่านเพื่อรับรสความงามความไพเราะของบทประพันธ์ค่ะ จุดมุ่งหมายในการอ่านวรรณคดี 4 ประการแรกนั้น วิทย์ศิวะสริยานนท์มีความเห็นว่าบกพร่องและทำให้ขาดสาระไปอย่างน่าเสียดายค่ะ วรรณคดีไม่ใช่อ่านเพื่อฆ่าเวลาค่ะ หรืออ่านเพื่อความเพลิดเพลินเพียงอย่างเดียวนะคะ การอ่านเพื่อความเพลิดเพลินเท่านั้นเนี่ยจึงเหมือนกับการกินมะพร้าวเฉพาะน้ำมะพร้าวค่ะ และทิ้งเนื้ออันอ่อนนุ่มและแสนหวานไว้ค่ะ การอ่านเพราะว่าชอบนะคะว่าเป็นเรื่องที่ถูกกับนิสัยและชีวิตของตนก็เป็นเพียงการอ่านเพื่อหาข้อสนับสนุนความคิดเห็นของตนเอง การอ่านเพราะว่าชอบว่าเป็นเรื่องแปลกก็เป็นการอ่านเพื่อหนีชีวิตที่ซ้ำซากจำเจ ซึ่งทั้งสองประการนี้ค่ะเป็นการอ่านอย่างมีอคติมุ่งเฉพาะแบบที่ตนต้องการผลที่ได้ก็เลยไม่ได้มากไปกว่านั้นค่ะส่วนการอ่านอย่างเจ้าตำราก็ทำให้ขาดประโยชน์ที่แท้จริงค่ะเพราะมุ่งแต่สอบสวนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์สิ่งแวดล้อมเช่นเวลาสถานที่และสาเหตุที่กวีแต่งบทประพันธ์นั้นหรือใส่ใจเฉพาะคำศัพท์และสำนวนค่ะจนไม่นำพาต่อเนื้อเรื่องทัศนะของกวีและวรรณศิลป์ค่ะการอ่านวรรณคดีที่แท้จริงคือการพยายามทำความเข้าใจบทประพันธ์ให้ปรุโปร่งค่ะและพยายามใช้จินตนาการสร้างสภาพอารมณ์ของกวีให้เกิดขึ้นในจิตใจค่ะเพื่อที่จะได้เข้าถึงสารที่กวีต้องการสื่ออย่างแท้จริงค่ะมีนักวิชาการอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือหม่อมหลวงบุญเหลือเทพยสุวรรณค่ะมีข้อเสนอแนะว่าการอ่านหนังสือของกวีคนใดเราก็ต้องอ่านด้วยจิตใจที่สอดคล้องประสานกับกาลสมัยที่หนังสือนั้นแต่งขึ้นเช่นถ้าเราจะอ่านหนังสือเรื่องอีเหนาด้วยจิตใจของคนในพศนี้แท้ๆก็จะติว่าหนังสือนี้ไม่ดีเพราะว่ามีการถือชั้นสกุลก็จะผิดหลักการอ่านอย่างยิ่งค่ะและจะทำให้การอ่านหนังสือเก่าๆที่แต่งมาเวลาช้านานไม่ได้รสอะไรเลยผู้อ่านจึงต้องมีจินตนาการสามารถพาตนเองเข้าไปสู่ในสภาพสมมุติด้วยสติปัญญาค่ะ ซึ่งคำว่าสติปัญญาก็ตรงกับคำว่าวิจารณญาณนั่นเองค่ะที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆทุกวันนี้ซึ่งการอ่านอย่างมีวิจารณญาณนั้นก็คือการอ่านเพื่อนำไปคิดต่อซึ่งเท่ากับเป็นการกลั่นกรองและก็สกัดเอาคุณค่าที่แท้จริงของการอ่านวรรณคดีออกมาทั้งคุณค่าทางด้านอารมณ์และคุณค่าทางด้านความคิดค่ะ นอกจากนี้ค่ะจุดมุ่งหมายอีกประการหนึ่งนะคะก็คือการอ่านเพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ชีวิตค่ะประสบการณ์ของแต่ละคนมีมากน้อยไม่เท่ากันค่ะนั่นก็เพราะว่าโอกาสหรือสภาพแวดล้อมของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นประสบการณ์ชีวิตย่อมต่างกันไปวรรณคดีบางเรื่องก็มีข้อเตือนใจที่เป็นประโยชน์แก่การดำรงชีวิตทำให้ผู้อ่านได้พิจารณาทบทวนความประพฤติปฏิบัติของตนและหาทางนำไปปรับปรุงแก้ไขนับได้ว่าเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์ชีวิตไปในทางที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นนะคะวรรณคดีบางเรื่องเนี่ยไม่ได้สอนตรงๆหรอกค่ะแต่นักเรียนจะเห็นว่าจะแฝงไว้อยู่ในแง่คิดในเนื้อหาให้ผู้อ่านนำไปคิดต่อเพื่อประโยชน์ของตนเองค่ะ อีกประการหนึ่งค่ะจุดมุ่งหมายการอ่านเพื่อรับรสความไพเราะค่ะเขาบอกว่าวรรณคดีไทยเนี่ยมีความสัมพันธ์กับคีตศิลป์หรือศิลปะทางด้านดนตรีก็เพราะว่าลีลาของคำประพันธ์ค่ะเป็นจังหวะมีท่วงทำนองเช่นเดียวกับเสียงดนตรีนั่นเองค่ะโดยเฉพาะวรรณคดีมหรสพซึ่งแต่งขึ้นเพื่อให้แสดงให้ใช้อ่านตามท่วงทำนองและมีการสรรคำเพื่อนำไปขับร้องนั่นเองซึ่งนอกจากจะไพเราะแล้วยังสอดคล้องกับลีลาการรำที่สวยงามด้วยค่ะการอ่านวรรณคดีประเภทนี้จึงทำให้ผู้อ่านได้รับรสความงามและความไพเราะของคำประพันธ์อย่างแท้จริงค่ะและสองคำนี้ค่ะเป็นคำที่นักเรียนจะต้องรู้จักกันดีก็คือคำว่าวิจักษ์และการวิจารณ์วรรณคดีนั่นเองนักเรียนจะเห็นจากหนังสือเรียนนะคะคือวรรณคดีวิจักษ์เรามาดูกันค่ะว่าคำว่าวิจักษ์คืออะไรการวิจักษ์วรรณคดีก็คือการเกิดความเข้าใจแจ่มแจ้งค่ะจนตระหนักในคุณค่าของวรรณคดีเรื่องหนึ่งๆค่ะว่าเป็นศิลปะที่ถึงพร้อมมีข้อดีข้อเด่นข้อด้อยเพียงใดนะคะและที่สำคัญคือสัมพันธ์กับชีวิตจริงเพียงใดค่ะความตระหนักดังกล่าวเนี่ยย่อมไปสู่ความซาบซึ้งในคุณค่าและทำให้เราเกิดความหวงแหนอยากจะรักษาไว้และดำรงไว้เป็นสมบัติของชาติต่อไปนั่นเองค่ะส่วนอีกคำหนึ่งค่ะคือคำว่าวิจารณ์วรรณคดีวิจารณ์คืออะไรวิจารณ์ก็คือการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับวรรณคดีซึ่งมีอยู่หลายระดับในระดับต้นๆเนี่ยเป็นการบอกกล่าวความคิดเห็นส่วนตัวว่าชอบหรือไม่ชอบอย่างไรแต่ว่าเราไม่สามารถหยุดได้เพียงเท่านั้นค่ะเราควรจะถามตัวเองต่อไปว่าสิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบนั้นดีหรือไม่ดีนั้นเป็นเพราะเหตุใดค่ะ ในการศึกษาวรรณคดีค่ะนักเรียนควรมีความเข้าใจเกี่ยวกับรูปแบบของวรรณคดีเพื่อที่เราจะใช้เป็นแนวทางในการพิจารณาวรรณคดีต่อไปรูปแบบของวรรณคดีนั้น มีอยู่2รูปแบบด้วยกันก็คือร้อยกรองและร้อยแก้วค่ะ ประเภทแรกค่ะร้อยกองร้อยกองก็คือคำประพันธ์ที่เรียบเรียงให้เป็นระเบียบตามบัญญัติแห่งฉันทลักษณ์นั่นเองโดยมีการเน้นจังหวะของเสียงซึ่งเกิดจากการกำหนดจำนวนคำหรือจำนวนพยางค์ในที่นี้เนี่ยเราจะเรียกว่าคำนะคะส่วนเป็นวรรคเป็นบาทหรือเป็นบทมีการสลับน้ำหนักของเสียงหนักเบาที่นักเรียนรู้จักกันดีก็คือคำว่าครุและละหุค่ะหรือการกำหนดระดับเสียงโดยบังคับวรรณยุกต์การผูกคำคล้องจองที่เราเรียกว่าสัมผัสนั่นเองคำประพันธ์ที่แต่งเป็นร้อยกองเนี่ยก็ได้แก่โคลงฉันกาบกลอนและร่ายค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะของการใช้นะคะฉันทลักษณ์ของคำประพันธ์แต่ละชนิดค่ะซึ่งการใช้ฉันทลักษณ์ของคำประพันธ์แต่ละชนิดเนี่ยจะช่วยให้การอ่านวรรณคดีเรื่องนั้นๆเนี่ยมีอรรถรสมีความไพเราะของคำประพันธ์และเนื้อหาที่สื่ออารมณ์จากจังหวะและท่วงทำนองในคำประพันธ์ตัวอย่างเช่นจิตรประทาฉันท์ซึ่งมีทั้งหมด8วรรควรรคละ4คำมีคำครุละหุสลับกันไปเป็นจังหวะดังนี้ค่ะครุละหุละหุครุ ละหุละหุครุครุเห็นไหมคะครุละหุละหุครุ ละหุละหุครุครุซึ่งคำสัมผัสนี้นะคะคำสุดท้ายของวรรคที่1จะสัมผัสกับคำที่3นะคะของวรรคที่2และคำสุดท้ายของวรรคที่2จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3นี่คือฉันทลักษณ์ของจิตรประทาฉันท์ค่ะ
ในเรื่องสามัคคีเภทคำฉันท์ใช้จิตรประทาฉันท์บรรยายภาพเมืองเวสาลีเมื่อรู้ข่าวข้าศึกดังนี้ค่ะ ต่างก็ตระหนกมนะอกเต้น ตื่นบ่มิเว้นตะละผู้คน ทั่วบุรคามาจลาจล เสียงอาละวนอาละเวงไป
เห็นไหมคะว่าคำประพันธ์นี้นะคะจะแสดงให้เห็นความวุ่นวายนะคะของเมืองเมื่อรู้ข่าวว่าข้าศึกจะมาค่ะและมีการใช้เสียงหนักเบานะคะเพื่อทำให้การอ่านนั้นมีอรรถรสมากยิ่งขึ้นค่ะและนี่ก็คือข้อดีข้อเด่นของการใช้ฉันทลักษณ์นะคะให้ตรงกับเรื่องราวที่เราจะใช้ในการเรียนค่ะ ทีนี้นะคะกล่าวได้ว่าร้อยกลองของไทยเนี่ยมีหลายประเภทและมีลีลาที่หลากหลายค่ะเหมาะกับท่วงทำนองของเรื่องที่ต่างกันไปค่ะถ้าเราใช้ได้อย่างเหมาะสมการเข้าถึงเนื้อเรื่องก็จะเข้าถึงได้ง่ายขึ้นผู้อ่านก็จะเข้าใจในเรื่องราวนั้นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ มาถึงประเภทที่2ค่ะร้อยแก้วค่ะ คำประพันธ์ที่ไม่กำหนดบังคับฉันทลักษณ์เลยซึ่งแตกต่างจากเมื่อสักครู่นี้นะคะแต่จะใช้บ้างก็ได้เพื่อเพิ่มความไพเราะค่ะนอกจากนั้นยังมีการสรรคำให้เกิดความไพเราะสละสลวยขึ้นเหมาะเจาะด้วยเสียงและความหมายเช่นเดียวกับร้อยกรองแต่ร้อยแก้วมักจะใช้กับเรื่องที่เราต้องการเล่าเนื้อหาออกไปอย่างเช่นนิทานเวตาลหัวใจชายหนุ่มสามก๊กหรือเรื่องที่ต้องการให้ความรู้หรือเสนอความคิดเห็นเช่นไตรภูมิพระร่วงหรือโคลนติดล้อเป็นต้นค่ะซึ่งการอ่านวรรณคดีร้อยแก้วจึงควรพิจารณาถ้อยคำภาษาการดำเนินเรื่องเป็นสำคัญเพื่อที่เราจะได้สารที่แท้จริงออกมาค่ะ เราอาจจำแนกวรรณคดีตามเนื้อหาได้เป็นเรื่องประเภทบันเทิงคดีและสารคดีนะคะ ในส่วนของบันเทิงคดีค่ะ ก็คือเรื่องที่เราแต่งขึ้นโดยมุ่งหมายให้กระทบอารมณ์ของผู้อ่าน และให้ผู้อ่านเกิดความสำเริงอารมณ์ค่ะ ซึ่งก็หมายถึงความเพลิดเพลิน และความรู้สึกร่วมไปกับผู้แต่งนั่นเองค่ะ มิได้มุ่งให้ความรู้หรือเสนอความคิดโดยตรง แต่ก็ยังแฝงสาระดังกล่าวไว้ด้วยค่ะ วรรณคดีที่นักเรียนศึกษาในช่วงนี้แล้วก็เป็นตัวอย่างของบันเทิงคดีได้แก่ อีเหนาค่ะ ขุนช้างขุนแผน ลิลิตะเลงพ่าย สามก๊ก มัทนาพาธา สามัคคีเพศคำฉัน กาบเหเรือ นิราชนรินทร์ มหาเวสสันดรชาดก และหัวใจชายหนุ่มค่ะ และนี่ก็คือวรรณคดีที่นักเรียนจะได้เจอในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนี้ค่ะ บันเทิงคดียังแบ่งเป็น 3 รูปแบบอีกค่ะ แบบแรกเลยค่ะ บทมหรสพค่ะ เขาบอกว่าเป็นวรรณคดีที่แต่งขึ้นเพื่อให้เป็นบทมหรสพประเภทต่างๆ อย่างเช่น บทละครรำ บทละครนอก บทพากย์โขน บทละครพูด หรือเป็นแบบเรื่องเล่าก็คือพวกนิทาน นิยาย มีฉากบรรยายเรื่องราว โดยมีตัวละครและฉากบอกเวลาหรือสถานที่ค่ะ เช่น สามัคคีเพศคำฉันหรือขุนช้างขุนแผน หรือบทพรรณนาค่ะ เป็นวรรณคดีประเภทรำพันหรือพรรณนาอารมณ์ หรือประทับใจเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อย่างเช่น นิราศนรินทร์ กลอนดอดสร้อยรำพึงในป่าช้า กาบห่อโคงประพาสธารทองแดงค่ะ และอีกหนึ่งประเภทนะคะก็คือสารคดีค่ะ ชื่อก็บอกแล้วว่าสารคดีนะคะ ก็คืองานประพันธ์ที่ให้ความรู้และความคิดที่เป็นสาระประโยชน์นั่นเอง ผู้แต่งเนี่ยมีเจตนาจะให้ผู้อ่านใช้สติปัญญามากกว่าใช้อารมณ์ค่ะ แต่ว่าถ้าผู้แต่งมีฝีมือก็สามารถที่จะแทรกสำนวนภาษา และทำให้ผู้อ่านได้ทั้งความรู้ความคิด และยังทำให้ผู้อ่านสำเริงอารมณ์แก่ผู้อ่านไปอีกส่วนหนึ่งด้วยค่ะแนวในการพิจารณาเนื้อหาและกลวิธีในวรรณคดีนะคะ นอกจากเราจะพิจารณารูปแบบแล้ว สิ่งต่อไปที่เราจะต้องพิจารณาก็คือการพิจารณาเนื้อหาและกลวิธีค่ะ ก็ได้แก่เนื้อเรื่อง โครงเรื่องตัวละคร ฉากท้องเรื่อง บทเจรจาและแก่นของเรื่องนะคะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยจะเน้นเรื่องบันเทิงคดี ซึ่งมีการดำเนินเรื่องและมีตัวละครนะคะ แบบแรกเลยคือเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องนักเรียนต้องดูว่าเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบเล่าว่ามีเหตุการณ์ใดใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร เมื่อนักเรียนเข้าถึงเนื้อเรื่องแล้วก็ต้องอ่านอย่างพินิจพิเคราะห์จับใจความให้ได้ นั่นเป็นสิ่งสำคัญค่ะ หากนักเรียนไปเจอคำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์โบราณ สิ่งแรกก็จะต้องหาหรือศึกษาความหมายของภาษานั้นก่อน จึงจะสามารถเข้าใจเนื้อเรื่องได้เป็นอย่างดีค่ะ สิ่งต่อไปที่นักเรียนจะต้องรู้จักก็คือโครงเรื่องค่ะ โครงเรื่องคือลำดับหรือทิศทางของเรื่องที่วางไว้เป็นกรอบเป็นแนวทางในการสร้างเรื่องขึ้นมา เปรียบเหมือนแบบร่างของสถาปนิกในการสร้างบ้านนั่นเอง โครงเรื่องเรื่องเดียวกันอาจจะสร้างเรื่องออกมาได้ที่ต่างกันค่ะ อย่างโครงเรื่องมักจะแสดงความขัดแย้งที่เป็นเหตุของเรื่องราวต่างๆ อาจเป็นความขัดแย้งระหว่างตัวละครฝ่ายหนึ่งกับอีกฝ่ายหนึ่ง เช่น พระภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรเป็นมนุษย์หรืออมนุษย์ขุนช้างกับขุนแผนมีความขัดแย้งกันในเรื่องของการรักผู้หญิงคนเดียวกันขุนช้างกับพลายงามพ่อเลี้ยงและลูกเลี้ยงเป็นต้นนะคะหรืออาจจะเป็นความขัดแย้งในใจของตัวละครเองเลยอย่างเช่นความรู้สึกสับสนในใจของนางวันทองค่ะว่าจะเลือกใครดีระหว่างขุนช้างขุนแผนหรือว่าพลายงามนั่นเองค่ะ และที่3นะคะก็คือตัวละครค่ะตัวละครคือผู้ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ในเรื่องค่ะผู้กระทำที่ต้องได้รับผลจากเหตุการณ์นั้นหรือลักษณะนิสัยของตัวละครก็มักเป็นเนื้อหาสำคัญของเรื่องผู้อ่านเนี่ยสามารถติดตามเรื่องส่วนใหญ่เนี่ยจะสนใจที่อุปนิสัยของตัวละครเป็นสำคัญใช่ไหมคะเวลาที่นักเรียนดูนักเรียนก็จะเห็นว่านักเรียนจะจำตัวละครได้ดีและจำได้ว่าแต่ละตัวนั้นมีนิสัยอย่างไรในการวิเคราะห์ลักษณะนิสัยของตัวละครเนี่ยนักเรียนอาจจะพิจารณาได้หลายประเด็นด้วยกันเช่นตัวละครใดสำคัญแก่เรื่องมีความเห็นแก่ตัวแค่ไหนตัวละครใดทำให้เนื้อเรื่องมีรสขึ้นมาทางใดหรือเป็นตัวเอกหรือเปล่าเกี่ยวข้องกับชื่อเรื่องหรือไม่ตรงข้ามกับตัวเอกมีข้อน่าชมเชยหรือน่าตำหนิอย่างไรอันนี้เป็นต้นนะคะ ในอันที่4ค่ะฉากท้องเรื่องค่ะฉากท้องเรื่องคือเวลาสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์หรือตัวละครแสดงพฤติกรรมกวีใช้ฉากและสถานที่เป็นภูมิหลังในการเล่าเรื่องค่ะในการวิเคราะห์ฉากท้องเรื่องเนี่ยนักเรียนก็ต้องพิจารณาว่าฉากและเวลาสถานที่ปรากฏนั้นเป็นเงื่อนไขที่ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นเพียงใดค่ะลำดับที่5ค่ะก็คือบทเจรจาหรือบทรำพึงรำพันนั่นเองบทรำพึงรำพันก็คือบทที่เป็นคำพูดหรือความนึกคิดของตัวละครค่ะเป็นกลวิธีในการประพันธ์อย่างหนึ่งที่นอกจากจะทำให้ผู้อ่านเข้าใจเนื้อเรื่องแล้วยังทำให้เข้าใจลักษณะนิสัยท่าทีและความรู้สึกของตัวละครอีกด้วยค่ะ
แนวการพิจารณาวรรณคดีในข้อที่ 6 ค่ะ คือแก่นเรื่อง หรือบางแห่งเรียกว่าแนวเรื่อง แนวคิด สารัตถะ หรือทัศนะ หรือเจตนารมณ์ที่กวีต้องการจะเสนอต่อผู้อ่าน โดยแฝงอยู่ในเนื้อหาของเรื่อง แก่นเรื่องเป็นแกนหลักที่กวีใช้ในการวางโครงเรื่องค่ะ สร้างตัวละคร สร้างฉาก แล้วก็ดำเนินเรื่องค่ะ จึงเป็นจุดเริ่มต้นในการแต่งเรื่อง แต่ในส่วนของผู้อ่าน แก่นเรื่องเป็นสิ่งที่ควรพิจารณาหลังสุดค่ะ หลังจากได้อ่านเรื่องนั้นจนจบแล้ว เป็นการประมวลทุกสิ่งที่ได้จากการอ่านอย่างพินิจพิเคราะห์มาสกัดเอาแก่นเรื่องออกมา ผู้ที่พิจารณาแก่นเรื่องมักจะต้องมีประสบการณ์ในการอ่านมากพอสมควรค่ะ
หลักใหญ่ๆในการพิจารณาวรรณคดีประเภทร้อยกองนะคะก็มีอยู่9หลักใหญ่ๆค่ะอันแรกเลยรูปแบบกับเนื้อเรื่องเหมาะสมหรือไม่ภายในเรื่องนั้นมีรายละเอียดที่ขัดแย้งกันหรือสอดประสานกันอย่างไรสิ่งที่ประกอบขึ้นมาเป็นเนื้อหาเช่นโครงเรื่องตัวละครการสมัยแนวความคิดนึกคิดขัดแย้งกันหรือไม่ และก็ลักษณะนิสัยของตัวละครเป็นอย่างไรน่าสนใจหรือไม่ มีภาพพจน์หรือถ้อยคำสำนวนจับใจเพียงใดนะคะ รวมไปถึงนะคะทัศนะของผู้ประพันธ์รสนิยมคติต่างๆนะคะของผู้ประพันธ์ ความมุ่งหมายของผู้ประพันธ์ ความรู้ของผู้ประพันธ์ดีหรือบกพร่องอย่างไรทำให้คุณภาพวรรณคดีนั้นเสียไปมากน้อยเพียงใด และกลวิธีในการร้อยกรองนั้นแสดงความรู้สึก ความคิดเห็นเหมาะสมหรือไม่เพียงใดค่ะ อันนี้ฝากไว้นะคะ อ่านให้ได้อ่านให้เป็นนะคะ อ่านให้ได้ก็คือ 1. อ่านเพื่อให้เข้าใจเนื้อเรื่องค่ะ 2. อ่านเพื่อให้เข้าใจเนื้อเรื่องแล้วก็พิจารณาต่อไปว่ามีความรู้อะไรอยู่ในนั้นบ้าง 3. มีข้อคิดเห็นอะไรที่ผู้เขียนแสดงไว้น่าจะนำมาคิดนึกต่อไป หรือถกเถียงกันในห้องหรือไต่ถามผู้ที่มีความรู้อย่างเช่นผู้ใหญ่ค่ะ 4. ค่ะ พิจารณาว่าผู้เขียนมีจุดมุ่งหมายอย่างไร 5. เมื่อได้อ่านแล้วคิดแล้วถกเถียงกับเพื่อนแล้วนั้น มีอะไรบ้างที่เป็นข้อคิดนะคะ แล้วก็ 6 ค่ะ ในการเก็บข้อมูลต่างๆ อาจจะมีคนที่คิดไม่ตรงกับเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นไว้เสมอค่ะ
ข้อที่ 7 ค่ะ พยายามอ่านทั้งเรื่องที่ง่ายและก็ยากค่ะ หรืออ่านหนังสือเก่านะคะ หากเราพยายามเข้าใจชีวิตเก่าของไทยเรา เราก็จะเข้าใจชีวิตปัจจุบันของเราได้แจ่มชัดขึ้น ว่าเพราะเหตุใดจึงมีแบบแผนการดำรงชีวิตเช่นนี้ การอ่านหนังสือเก่าทำให้เราเข้าใจถึงอารมณ์ของบรรพบุรุษของเราค่ะ แล้วก็ทำให้เราเข้าใจความเสื่อม ความเจริญของชีวิตมนุษย์ในด้านต่างๆด้วยค่ะเมื่อนักเรียนอ่านไปตามคำแนะนำข้างต้นแล้วนะคะ นักเรียนจะเข้าถึงคุณค่าที่แท้จริงของวรรณคดี อันเป็นสมบัติวรรณศิลป์ของชาติค่ะ
มาถึงกิจกรรมท้ายบทค่ะ วันนี้ฝากไว้ให้นักเรียนคิดนะคะ ถ้านักเรียนจะวิจารณ์วรรณคดี โดยนักเรียนไม่วิจักวรรณคดี นักเรียนคิดว่าเนื้อหาของบทวิจารณ์จะมีความสมบูรณ์หรือไม่อย่างไรค่ะ ตรงนี้นะคะ นักเรียนก็ไปดูความหมายของคำว่าวิจักและวิจารณ์ให้ดีค่ะ และหวังว่านักเรียนทุกคนจะตอบได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน